เคยสงสัยกันไหมคะว่า การใช้จ่ายของเราแต่ละครั้งเนี่ยมันกำลังกำหนดอนาคตแบบที่เราอยากเห็นอยู่จริง ๆ หรือเปล่า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจเอ่อแนวคิดที่น่าสนใจมากๆ ที่ว่าทุกการใช้จ่ายคือการโหวตให้อนาคตแบบใดแบบหนึ่งค่ะ เป็นมุมมองที่แบบทำให้เราต้องกลับมามองการใช้เงินในชีวิตประจำวันของเราต่างไปจากเดิมเลยนะคะ
ใช่เลยครับ คือถ้าจะลองขยายความดูเนี่ย มันเหมือนกับว่าเวลาเราจ่ายเงินซื้ออะไรสักอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือว่าบริการเนาะ
ค่ะ
เราไม่ได้แค่ได้ของสิ่งนั้นมาเฉยๆนะครับ แต่จริงๆ แล้วเรากำลังเอ่อเหมือนส่งเงินไปสนับสนุน ทั้งตัวบริษัทเอง ทั้งวิธีการผลิต หรือแม้แต่ระบบ ค่านิยมที่อยู่เบื้องหลังของชิ้นนั้นด้วย
อ๋อ เหมือนใช้เงินเป็นบัตรลงคะแนนเสียงเลยว่างั้นเถอะค่ะ
ประมาณนั้นเลยครับ ซึ่งสิ่งที่น่า